สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเชฟโจ เอวพริ้ว ตะหลิวบิน
ห่างหายกันไปนานเลยครับเชฟโจ
ห่างหายกันไปนานเลยสำหรับเชฟโจนะครับผม
ครับผมเพราะว่าเรานี่ไปอยู่บนเขามา
อยู่บนเขามา
งานนี่ชุกชุมมากเลยก็จนแบบว่าไม่ค่อยมีเวลามาถ่ายคลิปเชฟโจสักเท่าไหร่นะ
ยุ่ง ใช่ ยุ่งมากๆสำหรับงานบนเขานะแล้วก็ไปอยู่บนนู้นมาก็นานพอสมควรด้วยนะครับผมโห
ได้ประมาณเดือนเนาะหนึ่งเดือนได้
ประมาณเดือนหนึ่งได้1 เดือนได้นะครับ
อ่ะมาวันนี้พี่เชฟโจครับจะทำเมนูอะไรให้กระผมรับประทานครับผม
ครับ สำหรับเมนูวันนี้เนี่ยผมก็จะทำให้มันเข้ากับเดือนที่เป็นเดือนของวันฮาโลวีนด้วยนะครับ
นี่
นี่
ตีมมาดีเลยนี่ก็สีดำอันนี้ก็ผีกันหมดเลยนะ
ตีพอดีสีดำนะครับผม <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้แก๊ง X-ไรเด้อ
โอเคเด้ออันนี้ก็ตีมผีตีมผี
ครับผม ครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาทำเมนูสปาเกตตี้ฮาโลวีนนะครับฉบับ X-ไรเด้อนั่นเอง
เอ้ย ฮาโลวีนยังไงวะ
นั่นนะสิเดี๋ยว
ต้องรอดูนะ
ต้องรอดูนะครับผมว่าจะออกมาในรูปแบบแบบไหน
อ่ะโอเคมีอะไรบ้างครับเชฟ
ครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยหลักๆเลยคือเราต้องมีเส้นสปาเกตตี้
สปาเกตตี้
เนี่ยใช้เป็นเส้นอะไรก็ได้นะครับผมที่จะเอามาทำในเมนูวันนี้ฮอทดอกนะครับผม
ฮอทดอก
ฮอทดอกแล้วก็มีเป็นชีส
ชีส
แล้วก็ตามด้วยหมูสับนะครับผม
หมูสับครับผม
กิมแจบัน
สาหร่ายเหรอ
มันเป็นสาหร่ายครับพี่สาหร่ายกับงา
อ๋อสาหร่ายงาขาวโอเคครับ
แล้วก็จะมีเป็นหอมใหญ่ครับผม
หอมหัวใหญ่ครับ
แล้วก็มะเขือเทศ
ครับ
ตามด้วยกระเทียมนะครับ
กระเทียมนะ
แล้วก็ตัวซอสหลักก็คือเป็นซอสมะเขือเทศนะครับผม
ซอสมะเขืออ๋อเราเน้นสีแดงๆครับผม
เน้นสีแดงๆพริกไทยดำนะครับผมแล้วก็มีเป็นเกลือ
ครับ
น้ำตาลนะครับแล้วก็ซอสปรุงรส
แค่นี้เองเหรอจะเป็นฮาโลวีนเลยใช่ไหม
แค่นี้เอง เป็นฮาโลวีนได้เลย
เอามารอดูอยากเห็นแล้วครับเชฟโจเริ่มเลยเอาอะไรก่อนครับ
ได้ครับเดี๋ยวเริ่มแรกเนี่ยผมจะหั่นพวกผักก่อน
ครับให้ผมช่วยอะไรได้ไหม <laughs> ช่วยอยู่เฉยๆครับพี่
อยู่เฉยๆก่อนพี่อยู่เฉยๆก่อนโอเคแล้วก็เราจะหั่นเนี่ยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆซอยๆมันไป
โอเคโอเค
เวลาที่เอาไปทำเมนูเนี่ยมันจะได้ง่ายๆ
อ๋อ
นะครับ
เฮ้ยนี่มันมีเทคนิคในการหั่นอย่างนี้นี่เอง
ครับผม
เฮ้ย
ขนาดเล็กขนาดใหญ่นี่ตามใจชอบได้เลยนะครับผมสำหรับ ขนาดของพวกหอมกับมะเขือเทศ
โอ้อันนี้เขาเรียกว่าศาสตร์ในการหั่นหอม
ครับผม
อ๋อให้มันเป็นเหมือนลูกตรงลูกเต๋า
ใช่
นี่หน่อยอ๋อ เอ้ยอันนี้เวลาหอมอะเวลากินเข้าไปมันก็จะมีความกรึบๆหน่อยแล้วก็มีความหอมของหอมที่แบบเขาเรียกนะเย็นๆนะ
ใช่ เย็นๆ
จริงๆอะหอมอะเพราะเวลาหั่นเนี่ย <laughs> จะซึ้งใช่ไหมโอ้ยน้ำตาไหลซ้ำน้ำตาเจ็บน้ำตา
จะซึ้งมาก อุ้ยเพลงนี้เปิดบ่อยมาก
เปิดบ่อยบนเขา
บนเขาเปิดบ่อยมากไม่รู้ว่า
ไม่รู้เปิดให้ใคร
บางทีก็สงสัยนะว่าคนที่คุมเครื่องเสียงเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่านะ
ไม่ใช่ไงคนคุมเครื่องเสียงเขาเป็นเด็กแมนยูไง แล้วดันมาเปิดเพลงเช็ดน้ำตาให้เด็กลิเวอร์พูลอย่างเราฟัง
อ๋อ
ช่วงนี้ไม่อยากค่อยทำงานด้วยละ เปิดแต่เพลงนี้บ่อยจัด
เปิดแต่เพลงนี้ตั้งแต่คืนนั้นตั้งแต่คืนนั้น
ตั้งแต่คืนนั้น เรายังไม่คุยกันอีกเลย เพราะผมไม่ออกมาให้คุยด้วย
ผมอะไม่ได้ไปดูด้วยใช่ไหมและกำลังนอนอยู่ในรีสอร์ทนั่นแหละเสียงเฮ้ขึ้นมาโอ้โห
เออ เออ
อะไรกันขนาดนั้นวะน่ะ
พี่ก็เลยไปเตะปลั๊กไวไฟแม่งเลย จะได้ไม่ต้องดูกัน
ดูได้แค่ครึ่งเดียว เห็นเขาว่าตอนเช้า
เอามาต่อไปครับอะไร
ต่อไปเดี๋ยวจะหั่นมะเขือเทศครับ
มะเขือเทศมะเขือเทศนี่ก็หั่นเป็นแบบไหนครับ
หั่นแบบเต่าเหมือนกันครับพี่
อ๋อ มะเขือเทศใครชอบกินก็ใส่เยอะได้
ลองครับ ใส่เยอะได้
มะเขือเทศนี่ดีนะกินแล้วผิวพรรณดี
ครับ
เนี่ยกินมาตั้งแต่เด็กผิวพรรณเนี่ยดูดิ
เฮ้ย
หยาบกร้าน
กินแล้วมันก็ดีพี่แต่ถ้ากินเยอะมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
ใช่ทุกอย่างอะของทุกอย่างแหละถ้าอะไรมันมากเกินไปมันก็เป็นโทษแหละ
ครับผม
เหมือนอย่างเงี้ยมีเมียเยอะเกินไปก็เป็นโทษ
ไม่น่าใช่นะจริงนะต่อให้เป็นผมเนี่ยผมยังไม่กล้าพูดขนาดนี้เลย
อ๋อ
หรือต่อให้เป็นพี่แตงที่บอกว่าใครเขากลัวเมียกันเนี่ยยังไม่กล้าพูดขนาดนี้เลยนะ
เฮ้ยเขาพูดอย่างนี้ตลอดเลยนะ
กลัวเมียกลัวดีกว่านี่ประโยคนี้จำขึ้นใจ
เขาชอบพูดคำนี้มากเลย
ไม่รู้เป็นอะไรทำไมชอบพูด
วันนี้เขาไม่อยู่เว้ยเราไซโคเขาได้ แล้วยิ่งตัวเองอยู่ในชุดมัดคอตนะโอ้โหละลิกละลีสาวๆมากอดนี่โอ้โห
โอ้ โอ้ยผมไม่เกี่ยวนะครับพี่แตง
เอามาต่อไป
ครับ
กระเทียมใช่ไหมครับ
ต่อไปกระเทียมพี่
กระเทียมนี่หั่นซอยใช่ไหม
ซอยครับ
หั่นซอย เราก็ต้องทำตามสภาพนะเพราะมีดมันไม่คมจริง
แต่ก็พอได้พี่พอได้ใช้ได้อยู่
เราเอาเลือดที่เป็นซอสนะเราไม่เอาเลือดจริงนะ <laughs> ขี้เกียจพาไปโรงพยาบาลแล้ว
เอ้ย
วันนี้เข้าธีมฮาโลวีนไงก็อาจจะผิดคอนเซปต์ของพี่ไปหน่อยของพี่เป็นแนวกับแก้มใช่ไหม
ครับผม ใช่เนี่ยกับแก้ม
แต่วันนี้มันฮาโลวีนไงเราพอได้สปาเกตตี้จริงๆพี่ก็ชอบ
อ๋อกินกับเครื่องดื่มอะไรครับ
ไม่เอาเหอะ โอ้โหหวานกับขมเข้ากันเข้ากัน
ต่อไปผมจะรบกวนพี่เรื่องนี้นิดหนึ่งก็คือ
ครับ อันนี้คือต่อไปทำอะไรครับ
ดัดแปลงพี่ในด้านของฮอทดอก
อ๋อฮอทดอกนี่เราจะฮอทดอกหรือไส้กรอกฮอทดอก
ฮอทดอก
เราจะทำเป็นอะไรดีฮะ
เราจะทำให้บั้งเป็นแง่งๆพี่ให้เหมือนกับว่ามันเป็นข้อนิ้ว
อ๋อเป็นนิ้วมือเอ้ยเคยเห็นอยู่เชฟโจทำซอสเดี๋ยวพี่ทำไอ้นิ้วรอ
ใช่ ให้มันเข้าธีมได้ โอเค
โอเค
เดี๋ยวเริ่มแรกเนี่ยจะเอาน้ำมันมาก่อนน้ำมันมาดิ
เอ้ย เรียกเลยเหรอ ลุย เราจะช่วยกันเป็นทีมฮะ
ครับ
ไม่ใช่อะไรครับมันเที่ยงแล้วครับ <laughs> เริ่มหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวนะวัดก่อนมี1 2 3แล้วก็นิ้วโอเค
อ่า
นี่เราจะจับชึบ นี่ สุดยอด
โอ้ประณีตมาก
ไม่บอกนี่ผมจบหัตถกรรมมานะ
มันไม่ใช่หัตถกรรมปะ
อ๋อเหรอ อ๋อหัตถกรรมมันเกี่ยวกับผ้าถ้าหัตถกรรมเกี่ยวกับอาหาร
อ๋อเออว่ะ
ก็อ๋อบอกตามกูซะแล้ว อันนี้ก็ตัดเป็นเล็บออกนะ
ตัดเป็นเล็บออก
โอ้โหนี่ถ้ามีแกะสลักนี้ได้เลยเนี่ย
โอ้ได้เลย โอ้โห สมแล้วที่อยู่กับพวกเย็บผ้ามาก่อน
เห็นไหมเห็นไหม
สุดยอด
แทะเล็บออกแทะเล็บออก
ประณีตค่อย
นี่ เป็นไง โอเคเดี๋ยวชีสโปะเหมือนเล็บเอ้ยเดี๋ยวดูเล็บนี้ไม่ได้เล็บนี้เอ้ย นี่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 มา
โอเค
ขายอยู่เท่ากันเว้ย
คล้าย
หนึ่งชิ้น
เข้ากันแบบนี้ก็ระแวงเหลือเกิน <laughs> ตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปมัน
ครับผม
รอให้ร้อนสักพักหนึ่งแล้วก็จะใส่หอมหัวใหญ่เนี่ยลงไปผัด นะครับ พอใช้เป็นหม้อนี้ก็ได้ อีกหนึ่งรูปแบบ
มันก็อีก หนึ่งรูปแบบนะมันอีกอรรถรสหนึ่ง
ครับผม
เฮ้ยโอ้โหแค่นี้ก็หอมแล้วว่ะ
ยังไม่ได้ทำการผัดเลยพี่
โอ้แปลว่าหิวจริง
<laughs> เราจะผัดให้หอมหัวใหญ่เนี่ยมันอ่อนตัวสักนิดนึงแล้วก็จะใส่พวกกระเทียมแล้วก็ซอสลงไปนะครับ
ครับผม
ใส่กระเทียมลงไป โอเคแล้วก็จะใส่หมูสับลงไปนะครับผมหมูสับขอโทษนะครับ
หมดเลย ใส่เยอะเอาทรงกลมสักแค่ 3-4 ตัวก็พอแล้วเนี่ยพอแล้วโอเค
โอเค
เนี่ยชีสเอ้ยนี่เป็นชีสอะไรอ่ะช่างภาพ
มอสซาเรลล่า
เฮ้ยชีสหวานชีสเค็มชีสจืด
มันเป็นชีสแบบยืด
อ๋อชีสยืดเฉยๆ
ที่ใส่พิซซ่า
โอเคหมูสับเราได้แล้ว นี่นะครับสุกเรียบร้อย แล้วต่อไปจะทำการใส่น้ำเนี่ยให้ท่วมพอประมาณนะครับใส่น้ำเปล่า ให้ท่วมพอประมาณพอแล้วก็จะใส่ซอสมะเขือเทศลงไป ซอสนี่กะปริมาณเอานะครับผมกับสัดส่วนที่เราได้ใส่ไปในตอนแรก เดี๋ยวเลือดราด
เฮ้ยโอ้ มาแล้ววะ ได้อยู่เชฟโจ
ครับผมเท่านี้ แล้วที่เหลือเนี่ยเราก็จะทำการเคี่ยวซอสต่อนะครับสักพักหนึ่งเราก็จะทำการปรุง
อืม
แล้วก็ถ้าแบบว่าสีเนี่ยมันยังไม่ค่อยจะถูกใจหรือว่ามันยังไม่ค่อยที่จะเข้มก็สามารถใส่เข้าไปเพิ่มเติมได้นะครับ
อืม
เคี่ยวต่อจนมีความข้นนะครับแล้วก็จะปรุงนะครับผมจะทำการปรุงก่อน โดยซอสปรุงรสนะครับผม
อืม
ใส่ไป
โอ้เฮ้ยนี่มันก็สไตล์ไทยๆกับอิตาลีรวมกันนี่ว่า
ครับผม
อืม
ใช้เครื่องปรุงของที่แถบเอเชียก็ได้นะไม่ต้องอะไรมาก น้ำตาลนี่ใส่ไปพอประมาณ
ก็ คือเหมือนทำให้ถูกปากเรามากที่สุดอะเนาะเพราะเราเป็นคนกินนะ
ใช่ครับผม ใช่ใช่เดี๋ยวผมขอเกลือนิดหน่อยพี่เกลือ
เอาเลยครับเอาเลยเลย ตอนนี้ผมกำลังตัดเล็บให้ นิ้วอยู่
ตัดเล็บ โอเคใส่เกลือไปพอประมาณแล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะครับผมพริกไทยดำ
เป็นไงเป็นไง เหมือนมาก ดีกว่านี้เขายังเอาเลย
<laughs> เอ๊ะคำพูดนี้แปลกๆนะ
ฟังดูเหมือนประชดยังไงไม่รู้ <laughs> ดูไปดูมาเหมือนปลากระป๋องเลยวะ
เหมือนบ้าง <laughs> เออพี่คล้ายๆคล้ายๆ
ไงเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวดูวิธีการตัดเล็บนะฮะจะตัดเล็บให้นิ้ว นี่นะ
นี
เดี๋ยว่เล็มขอบครับเดี๋ยวเล็บขบเห็นไหมเห็นไหม
มีความใส่ใจ
นี
รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเฮ้ยสวยสวยสวยพี่
่เสร็จแล้วนิ้วของเรา ได้แล้วเดี๋ยวเตรียมตัวเตรียมตัว
ใช้ได้ใช้ได้ สมกับที่อยู่กับหัตถกรรมมา
ครับผม
<laughs>
นั่นแหละมา โอเคยกปรงลง เดี๋ยวนะ
ครับ
ต้องใช้ผ้าครับพี่เชฟ
ต้องใช้ผ้า
นะ
มือเปล่าคงไม่รอดครับ
ใช่เราไม่ใช่ นักสู้วัดเส้าหลิน โอ้คว่ำมานี่ฮาเลยนะครับ เอาวางก่อนเนาะโอเค
<laughs> ที่ทำมาทุกอย่างจบเลย
ขออนุญาตเลื่อนไปอยู่ข้างๆก่อนปิดฝาไหมปิดฝาไหมมันจะได้เก็บความร้อนไว้ก่อน
ครับ ฝาไม่ต้องปิด อ๋อใช้ปิดฝาก็ได้ครับพี่
ฝาอยู่ไหนวะ
ฝานั่นแหละครับ
เจอละ
ได้ เอาวางไว้ขอบๆได้เลยพี่โอเคขอบคุณครับ
เอ๊ะโอเค
แล้วต่อไป
ได้ยังครับเชฟ
น้ำเราเดือดได้พอประมาณแล้วพี่เดี๋ยวจะเอาเส้นเนี่ยลงไปลวกเลย
มาพร้อมครับ
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง โอ้โหครึ่งหนึ่งนี่ก็เยอะเนี่ย ถือว่าเยอะ ถ้าเยอะไม่พอเดี๋ยวใส่ครึ่ง <laughs> โอเคครับนี่ วิธี อันนี้คือเราก็
รอให้มัน
ทำอย่างนี้เลยใช่ไหมเดี๋ยวมันก็จะ
ใช่ครับเดี๋ยวรอให้มันอ่อนมันจะค่อยๆลงไป
อ๋อมันจะฟึบลงไปเอง
ครับผม ใช่แล้วก็จะใช้ที่คีบเนี่ยค่อยๆกลับไปเรื่อยๆนะครับให้มันโดนความร้อน
โอเค
ไปเรื่อยๆ
มาละเอ้ยเขากินข้าวกันอิ่มแล้วเหรอวะ
นั่นน่ะสิถ้าเดินมาอย่างนี้
<laughs> เที่ยง 20แล้ว
ตอนนี้ได้เรียบร้อยแล้ว
ได้แล้วได้แล้วเหมือนลูกชิ้นเลยว่ะ
ครับผม ไว้เรียบร้อย <laughs>
นี่เราโรยพริกไทยไปหน่อยนึงนะ
ครับผม
ไอ้ดำๆนี่ไม่ใช่ลานะ
<laughs> นี
เฮ้ย
่ เส้นได้
โอ้โห มันต้องอย่างนั้นนี่แหละของแท้แน่นอนก็คือเราต้องพักเส้นไว้ก่อนใช่ไหมครับเชฟ
ครับผม เดี๋ยวพักเส้นไว้ก่อนครับ
โอเคเอาเดี๋ยวพักไว้บนนี้ เอาตรงนี้อย่างเดียวเลย
เราจะวางไปเลยนะครับผมไม่สนว่ามันจะเป็นอะไรยังไง
ไม่สนว่าเป็นยังไง นั่นแหละเฮ้ย
ไม่ทราบว่ารายการนี้เป็นรายการทำอาหารหรือรายการแข่งกินจุครับผม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เราก็จะ
ทำการจัดจาน
จัดโรยอะไรไหมฮะโรยซอสก่อนเลยไหม
เดี๋ยว ซอสก่อนเลย
ซอสเลย
เราจะเริ่มจากซอสก่อนตัวซอสนี่เดี๋ยวจะราดโปะไปข้างหน้าเนี่ยให้เยอะๆเลยนะครับผม
ให้มันดู พร้อมแล้ว เฮ้ยเหมือนพี่ตูนหิวข้าวอะ
<laughs>
<laughs> ยังไม่ได้สั่งข้าวกันฮะตอนนี้สปาเกตตี้พร้อมฮะ เฮ้ยโอ้โหเราว่าซอสเราเยอะนะคือตอนนี้เท่ากับว่าซอสแม่งน้อยกว่าเส้นสปาเกตตี้ไปแล้วครับ
ดีนะใส่แค่ครึ่งเดียว
เฮ้ยน้ำลายไหลแล้ววะ
มีสาหร่ายด้วยเหรอ
มีนี่โอ้สุดสุดสุดอันนี้เราก็ใส่ไปนะ
มีครับมีครับ ผู้จัดการพร้อมไหมครับ
อะไรนะ
พร้อมไหมครับ
<laughs> พร้อมอะไรพร้อมที่จะท้องเสีย
พร้อมมานานแล้ว
<laughs> โอเคเดี๋ยวลาดขอบไปด้วยให้เหมือนกับว่ามันเป็นพื้น
โอเค ให้มันเป็นกองเลือดเฮ้ยเดี๋ยวต่อไปก็นี้เราก็จะฝังมือไปนะ
ครับผม
ฝังมือเข้าไปอยู่ในนี้
แหวก
แหวกมือเพื่อที่จะแบบ
เอ้าไม่มีนิ้วโป้งเหรอ
<laughs> มีนู่นเตรียมไว้อยู่เตรียมไว้อยู่
นี่เห็นไหม
โอเค
ให้มันดู ละเกะละกะเอาตรงนี้อย่างเดียวเลยครับไอ้ช่างภาพ นี่ โหดจัด
อันนี้ดูเป็นนิ้วใช่ไหมครับ
นิ้ว
ดูให้เป็นนิ้วนะครับ เหมือนแบบว่า
เดี๋ยวที่เหลือค่อยหาพวกไอซอสมาโปะอีกทีนึงตรงขอบแล้วก็ตามด้วย
ใช่อันนี้ให้มันเหมือนโผล่ออกมาจากในดินนะ
ครับผม
เหมือนแบบ คนโดนฝังอยู่เราก็กำลังจะตะเกียกตะกายออกมาจาก กองดินนะ
ครับผมแล้วก็คือนิ้วหัก
นิ้วหักนิ้วขาดวิ่น
ดูมีความสยดสยอง
ให้มันดูจะไปจะปะไว้ต่อไปครับเชฟทำอะไรต่อ
ครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการเอาสาหร่ายเนี่ยมาโปะขอบของนิ้วพี่ให้เหมือนกับว่ามันเป็นกองดินขุยดิน
โรยดินโรยดิน
อันนี้เป็นการจัดแต่งที่เพิ่มเติมจากทางไอเดียของ x-ไรเด้อ นะครับผม
อยากใช้อย่างอื่นก็ได้นะ
อยากใช้อย่างอื่นก็ได้
เราเป็นแบบว่าอันเนี้ยมันเป็นสาหร่ายใช้สำหรับโรยข้าวญี่ปุ่นไว้กินไงอร่อยดี
ครับผม หรือว่าทุกท่านเนี่ยอยากจะให้มันสมจริงจริงๆจะเอาดินมาโรยก็ได้นะครับผม
ใช่ครับแล้วก็ใครจะกินก็จะโยนทิ้งก็แล้วแต่
อันนั้นอะไรเขาเนี่ย
อันนี้เป็นหมูพริกไทยดำฮะ
ครับ
โดยการที่เราจะทำมาเป็นอันนี้เดี๋ยวอันนี้สงสัยพี่ตูนเขาสงสัยเดี๋ยวจะทำให้ดู
เดี๋ยวทำให้ดู
อันนี้มันจะไปอยู่โซนของข้างหน้านิ้วหน่อยๆอย่างนี้นะเราจะพยายามหาโซนวาง
ครับผม
นี่หน่อยไอ้นี่จะตั้งนี้ มันตกหลุม ตรงนี้ดีไหมเดี๋ยวนี้ตรงนี้นะ
มุมกำลังดีพี่สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า
เฮ้ย เสร็จแล้วฮะ
เรียบร้อย
เราก็เอาชีสโปะเลยครับเชฟช่วยกัน
มาโปะ
ให้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะผีน้อยน่ารัก มอสซาเรลล่ะ
เดี๋ยวจะโปะลงไปแบบนี้แล้วก็เอาส้อมเนี่ยมากด ขอบมุม
ให้มันเป็นผ้าคลุม
มันเป็นสี
ให้เหมือนกับว่ามันโผล่มาพี่มี เลือด อยู่ด้วย
เฮ้ยนี่อันนี้ใกล้ไป
ผ้าคลุมผืนใหญ่มาก
เฮ้ยละลายเหมือนกันนะเนี่ยนึกว่ามันไม่ละลาย
ละลายครับละลายละลาย
ว่าไม่นูนขึ้นมาเลยอ่ะ
ความร้อนปุ๊บมันจะเยิ้มเยิ้มนะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวค่อยดันนะเดี๋ยวให้เชฟกด เจาะตาดิเจาะตา
เนี่ยจอดนาน
อยากมีส่วนร่วมกันไปเลย
เฮ้ยละลายแล้วเนี่ยไอ้กดนี่ต่อเจาะตาเจาะตา เอาไอ้นี่ไปแย่ดิไอ้สาหร่ายเนี่ย
อะไรสบายดูสิท่า
เฮ้ยเริ่มเหมือนตาแล้วดันมันขึ้นมา เห็นไหม
มันของกินแน่นะ
ของกินแน่พี่ มาก็ถึงเวลาช่วงสำคัญแล้วครับเชฟโจ
ครับ ชิมครับผม
ชิมเลยครับเฮ้ยเดี๋ยวชิมสองคนไม่ดี พี่ต้น
มาเด้มาเด้เข้ามาด้วย
ฝ่ายศิลป์ของเราเมื่อกี้ช่วยกัน อ่ะ อ่ะพี่ ตูนอะไรเอาอะไรดี
เอาได้หมดแหละครับ
พี่ตูนนี่ต้องผู้ทำเขาเรียกอะไรนะ
ผีน้อยครับ
เพื่อผีน้อยแคสเปอร์ใช่ไหมต้องเอาผีน้อยแคสเปอร์ไปด้วย
มีน้อย ครับ หนึ่งตัว
เฮ้ยเอานี้ไปเอานี้ออกเอานี้ไป
จะกินยังไงหมดวะ
เฮ้ย
ค่อยๆแง้มนี่
ก่อนจะกินมองตามันก่อน
อยู่นะ
ค่อยๆแง้มค่อยๆแง้ม ยืดไหม
โอ้ยยืดมากเลยครับผมแต่เมื่อกี้ไม่ใช่ชีส
รสชาติ
อร่อย
ส่วนผมคนทำนิ้วนะผมก็จะกินอุ้ยนี่
อุ้ย
ยืดจัดจัดยืดจัดจัด
เหมือนมาก เหมือนน้ำเหลืองเลย
อร่อย
อร่อย ง่วงจริง
อร่อยตรงชีสนี่แหละ
เออว่ะ
เดี๋ยวผมลองเส้น
เหมือนพิซซ่าเลยอ่ะ
ใช่ไหมเอาพี่ตูนเอาอีกเอาเส้นไหม ลองไหม
จานเลยดีกว่า
มีในนี้อยู่เอาในนี้
อันนี้ก็เป็นเส้นนะ
อร่อยดีนะตัวซอสมากำลังโอเคเลย
เส้นโอเคไหม
เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนึบๆใช่นึบๆเด้ง
เส้นหนึบๆกำลังดีใช่ไหม
เปรี้ยวหวานตัดกับเค็มของชีส
ๆลื่นๆครับ โอ้สุดยอด ถือว่าประสบความสำเร็จอีกหนึ่งเมนูของเรานะครับผม
โอเคไม่ใช่ว่าน่ากลัวแต่หน้าตานะ
ครับผม
รสชาติมันอร่อยด้วย โอเคครับเชฟโจฝากช่องหน่อยครับ
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่เนี่ยอยากจะให้ทำเมนูอะไรเมนูแบบไหนเนี่ยสามารถเสนอใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับผม อร่อย
พวกเรา X-ไรเด้อ